สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมผมผม Besperz นะฮะซึ่งตอนนี้อยู่กับเกม Battle Cat กันอีกเช่นเคยนะครับผมมาต่อกันที่ด่านราชาที่ติดเชื้อนะฮะรู้สึกว่าด่านนี้จะเจอเอ่อเจ้าตัวอะไรนะสล็อตเออมันมันชื่ออะไรผมลืมไปละแลนสล็อตอะไรสักอย่าง <laughs> แล้วก็อูดนะครับผมเพราะฉะนั้นแผนของผมก็คือจะรีบส่งตัวละครไปจบป้อมให้ไวที่สุดนั่นเองนะฮะโดยผมจะใช้แค่นี่แหละบามุดนะผม <laughs> เอาบามุดไปเปิดป้อมเขาเนี่ยแหละดูซิว่าจะรอดหรือเปล่า รอไปมันจะมุดมานะครับผม มันมุดปะวะอ้าวทำไมมันไม่มุดอ่ะลองลองลองส่งไปก่อนนะผมลองส่งไป เราต้องส่งตัวทำ damage ไปเยอะๆนะครับผมมันจะได้มุดมุดเนาะ มุดละโอเคส่งบามุดไปตีเออ ผมไม่รู้ว่าอูดมันระเบิดแบบเวลาหรือว่าระเบิดอะไรนะครับผมไม่รอดเว้ยเฮ้ยออกไงดีวะเดี๋ยวหนึ่งทีต้องมีตัวที่แบบว่าเคลื่อนที่ได้ฉับไว รวดเร็วและฉับไวมากกว่านี้นะฮะอ่าผมลองใส่น้องมีนาแดงเดือดมานะผมสี่หนอดึงดึงอะไรอ๋อหมายถึงตรงนี้ <laughs> หมายถึง combo นะผมสี่หนอดึงดึงผมใส่น้องมีนามานะผมเนื่องจากว่าเอามาทำ damage ระยะไกลนะฮะเพื่อมันจะ work นะครับผมอ่าผมจะลองส่งอสกาไปนะทุกคน คือเอ้าไม่ไอ้อสกากูหน้าตาแปลกๆ <laughs> โอ้โหชิบหายละเออไม่รอดไม่รอดไม่รอดหมาเอาใหม่นะครับผมได้ได้อะไรด้วยเมื่อกี้ มันจะใส่ combo ขาเพรียวมานะฮะโอเคไม่เป็นไรเรารีบส่งไปเลยดีกว่านะครับผม รอบนี้ผมลองเน้นแบบว่าตัวที่แบบ ตังน้อยๆตีป้อมนานๆตีป้อมไวๆดูนะครับผมดูซิว่าเราจะไหวหรือเปล่าเอาตรงๆคือผมไปดูวิธีผ่านมานั่นแหละนะ <laughs> เราก็แบบลองใช้วิธีเขาสักหน่อยนะครับผมเผื่อจะผ่านเนาะคือที่ผมคิดอะเอาตัวที่จบป้อมเร็วๆไปตีป้อมเขาไวๆดีกว่านะ แล้วก็ไม่ก็ตัวที่ตีสีขาวดีๆนะครับผมแต่ผมไม่มีตัวตีสีขาวดีๆเลยเว้ยทำไมมันเหมือนจะไม่ work เลยอ่ามันเหมือนจะไม่ work เลย มันเหมือนจะไม่ค่อย work ว่ะ oh my god อูสองตัวแล้ว work ไหมเนี่ย โอ้ย oh my god ไม่ work ว่ะผมว่าไม่ work อืมผมตีตีอูดไม่ได้ผมตีอูดไม่ได้นะครับผมผมไม่สามารถตีอูดได้นะฮะไอ้นั่นก็จะใกล้ถึงป้อมแล้วยังอ่ะ ไกลละไกลละอีกนิดนึงนะครับผมมันอีกนิดนึงมันจะถึงป้อมเราละไม่ผ่าน กัด ย่าโอ้โหมันกัดทีเดียวแตกเอ่อทุกคนครับ มันดีหรือเปล่าตัวนี้ไหนๆเราก็แพ้ด่านเมื่อกี้แล้วผมแล้วผมมาเห็นด่านนี้พอดีด้วยผมแมวตุ๊กตาตื่นแล้วนะฮะแล้วมันเหลือแค่สามวันนะครับผมเพราะฉะนั้นเราจะมาเก็บกันดีกว่านะครับผมวันนี้โอเคกดไปเลยด่านแรกแต่งหน้าแต่งตานะครับผมสำหรับเชี่ยวชาญดูซิว่าเราจะผ่านยังไงนะฮะ ผมว่าไม่น่าเดือดมากหรอกเอาตรงๆแล้วผมว่าไม่น่าเดือดมากนะครับผม ส่วนใหญ่มันจะเน้นตีอุ้ยผมลืมใส่ cyberpunk มามันจะเป็นตีสีขาวนะครับผมเออพวกบอสมันจะเป็นสีขาวนะฮะถ้าเอา cyberpunk มาน่าจะ work นะแต่ผมไม่ได้หยิบมานะครับผม เพราะฉะนั้นไม่เป็นไรหรอก โอเคเห็นไหมได้ตังค์มาละไอ้ยา นี่คือร่างจริงของแมวตุ๊กตานะผมกลายเป็นแมวอาราดินอาลีบาบาไปแล้วนะครับผมตรงไปนะผมตอนนี้เราว่าผมว่าผมผ่านง่ายอยู่ มีสีแดงมาแซมนิดๆหน่อยๆเล็กน้อยถึงปานกลางนะฮะ เอาตัวหยุดเวลาไป เนี่ยพลาดแล้วเนี่ย ผมน่าจะหยิบไซเบอร์พังมานะฮะผมไม่ได้หยิบไซเบอร์พังมาพลาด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  นี่เอาหนึ่งที ฮึบ โอเคดูซิว่าแมวตุ๊กตาร่างจริงนั้นโอ้ไม่ใช่สีขาว โอ้โดนหยุดเวลาได้นะผมโอ้โห โอ้ไม่ใช่สีขาวนะผมแล้วมันเป็นสีอะไรอ่ะเออมันโดนหยุดเวลาได้ทุกคนแล้วมันเป็นสีอะไรอ่ะโอเคนะผมเรียบร้อยจบละ easy ละตอนเนี้ย <laughs> ไม่โดนหยุดเวลาผมก็ easy แล้วทุกคน <laughs> เรียบร้อยนะผมตีป้อมนะฮะแต่งหน้าแต่งตาแบบบ้าคลั่งนะผมจะรอเรือทำไมก็ไม่รู้ ผมขอหยิบแมวเพิ่มเติมขึ้นมาสักหน่อยผมเดาๆดูไว้ว่ามันน่าจะเป็นสีแดง ถึงมันจะไม่มีสีก็ตามเพราะฉะนั้นผมจะเอา น้องเด้งไปนะฮะคือด่านมันเป็นสีแดงอ่ะผมเลยคิดว่ามันน่าจะเป็นสีแดงนะครับผมโอเค กด stamina กดพลังงานโอเคมา ทำไมมันแลดูจะไม่ใช่สีแดงแล้ววะ <laughs> ทำไมดูรูปด่านแล้วมันแลดูจะไม่ใช่สีแดงวะโอ้ยไอ้นกนี้ ดีนะไม่ใช่นกนกนกเด้งอ่ะ นกเด้งนี่ชิบหายไปป่วงแน่นอนนะครับผม อัพตังไปปาบโอเคโอเคเราทำ damage นะครับผมรอได้ตังค์นะฮะ โอเคไอ้นี่ออกมา โอเคมันน่าจะระเบิดออกมาแล้วเป็นตัวรอยดีนะที่ผมหยิบน้องเด้งมานะครับผมถึงจะผิดพลาดประการใดแต่ผมก็สามารถว่ะ ผมแม่งโคตร ดวงดี นะฮะ โอเค เดี๋ยวหนึ่งที มันจะเจอสีเขียวหรือว่าประเภทลอยเยอะนะครับผมซึ่งไม่มีปัญหานะฮะบอกเลยว่าไม่มีปัญหา เออ เพราะเรามีตัวหยุดเวลานั่นเองนะครับผมหยุดเวลาสิ ทำไมมันโคน้องมันแอบตีช้าจังวะ เออโอ้โหกว่าจะหยุดเวลา บางมดกูก็ตายไปเสียแล้วเนี่ยผมว่ามันน่าจะเป็นสีแดงแน่เลยนะครับผม ดูดิ มันเด้งไปหลายทีแล้วด้วยน้องเด้งเรานะฮะ เชิบ เชิบ เชิบเชิบ โอเค โอเคตอนนี้เริ่มไม่โอเคแล้วโอเคแต่ไม่โอเคคืออะไรก็ไม่รู้นะครับผมแต่เราเริ่มไม่โอเคแล้วโอ้โหยัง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 จะบอกว่าเรียบร้อยเมื่อกี้นะฮะ โอ้โหมันมันแค่เด้งนะมันแค่เด้งไม่เงยนานจังวะ โอ้ยโอ้ยตีไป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 ตอนนี้เป็นศึกระหว่างกองทัพเคนแคนปะทะกับอ่าอาลีบาบาที่มียักษ์ไม่ใช่จินนี่อยู่นะฮะซึ่งยักษ์ที่ไม่ใช่จินนี่เขาได้ทำการยิงเลเซอร์ใส่พวกเรา โดยที่อาลีบาบานั้นได้เป่าขลุ่ยเอ๊ะการเป่าขลุ่ยเรียกอย่างนี้มันเป็นวิธีการเรียกงูไม่ใช่เหรอถ้าตามตำนานอินเดียหรือว่าตามนิทานต่างๆเป่าขลุ่ยเพื่อเรียกงูออกมาจากไหนะเคยเห็นเปล่า แต่นี่เป่าขลุ่ยเพื่อเรียก อาลีบาบาอย่างนั้นเหรอ ไม่ใช่อาลีบาบาแต่เรียกยักษ์จินนี่นะฮะเริ่มเมื่อไหร่มันจะตายสักทีวะ นานแล้วนะ โอ้ยตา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 ย เฮ้ยมันไม่ตายสักทีอะโอ้ย โอ้ยน้องน้องมีนาเราไม่พ้นระยะทุกคน น้องมีนาเราไม่พ้นระยะโอ้โหเรียบร้อยตาย โห เรียบร้อยนะผมโอ้โห ต้องให้บางมุดปิดจ็อบนะฮะเรียบร้อยจะป้อมเรียบร้อยนะผมปลดล็อกร่างจริงของแมวตุ๊กตาแล้วก็ได้สามสิบกระป๋องโอเค และนี่ก็คือร่างจริงของแมวตุ๊กตานะผมเหมียวลาดินนะฮะแมวพาราดินนั่นเองนะผมไม่ใช่พาราดินที่แปลว่าเนี่ยแต่เป็นอาราดินนะผมเหมียวราดินนะแล้วเมื่อกี้จะพูดพาราดินทำไม <laughs> ขี่พรมพิเศษรุ่นล่าสุดตลอดนะผมสามารถเรียกเพื่อนโพกผ้ามายิงคลื่นโจมตีส่งพลังได้นะผมก็คือไอ้ยักษ์จินนี่ข้างๆเนี่ยนะฮะโอเค เราลองเอามองไป test ดีกว่านะครับผมมีด่านกิจกรรมอยู่พอดีเลยนะผมโตแห่งโชคชะตานะฮะเราจะเอาเหมียวลาดินเราไปเล่นนะครับผมก่อนจบคลิปวันนี้นะผมเรามาฟาร์มกิจกรรมกันสักนิดหน่อยนะฮะโอเคเจอหมาหนึ่งตัวรอตามไปเลยนะผมเราจะเอาเหมียวลาดินไปนะผม นี่เด้อฮะ ค่อนข้างแพงแต่ cooldown โคตรไวนะครับผม <laughs> ส่งไปเรื่อยๆเลยตี เอ อือหือเป็นไง โผล่มาสามตัวกองทัพเหมียวระดินเราโอเคนะผมจบป้อม ด่านแรกได้อะไรเอ่ยอ้าวทำไมไม่ได้อะข้อเสียของเหมียวระดินคือแม่งช้านะฮะ สำหรับผมข้อเสียมันมีอย่างเดียวเลยคือมันช้านะผมโอ้มันตีอยู่ประมาณ สองพัน กว่าๆเอาไว้ สองพันหนึ่ง นะผม สองพัน แบบ สองพัน เกือบเกือบ สองพันหนึ่ง นะฮะ สองพันห้า เออ สองพันห้าร้อย นะผมไม่ใช่ห้าร้อยแล้ว สองพันห้าร้อย หน่วยอ่ะ <laughs> ดูจากเลือดป้อมเขานะ โอเคเรียบร้อยจดหมายรักบวกหนึ่งอ๋อเป็นด่านฟาร์มของไอ กิจกรรมนะผมเป็นตู้กาชากิจกรรมนะด่านที่สามยางลบที่ทำหล่นนะฮะมุกนี้ใช้บ่อยในอนิเมะนะผมทำยางลบหล่นแล้วก็หันหน้ามามองกันปิ๊งรักกันเพราะยางลบก้อนเดียวเนาะโอเคกดส่งไปเลยโอ้ด่านที่สามมันจะมีระเบิดบอลระเบิดระเบ้ออะไรออกมานิดหน่อยนะผมแต่ก็ไม่คณะหมูกรอบเราหรอกนะฮะเรามีกองทัพเหมียวระดินนั่นเองนะฮะเรียบร้อยจบป้อมเออแหละดูได้ยากได้เย็นนะครับผมสลับของนะเออ <laughs> ได้ยากได้เย็นนะผมนี่นะฮะ กดไปเนี่ยเห็นว่าพอหาได้นะผมมันจะเป็นโอกาสได้รับจดหมายรักนะครับ ซึ่งเราก็สามารถเอาจดหมายรักเนี่ยมาเปิดกาชาอีเวนต์ตรงนี้ได้นะฮะซึ่งก็ มี X อ้าวไม่ให้ดูอีกแม่งเอ้ยก็ก็จะมีประมาณนี้แหละทุกคนหนึ่งสองสามสี่แล้วผมมีสี่ตัวนี้ให้ให้สุ่มนะครับโอเคลองกดไปสักรอบหนึ่งนะครับผมผมกดไปแล้วแหละรอบแรกนะแต่ก็ไม่ได้ของดีเลยอ่ะก็ไม่ดีเหมือนเดิมแต่ตู้หลักนะครับผมผมได้เจ้านี่มาทุกคน กดดูได้ไหมผมได้เจ้านี่มานะผมบัตเลอร์ขาววิกเรอร์นะผมเจ้านี่นะฮะไม่รู้ว่าดีหรือเปล่านะผมใครที่แบบว่ามีข้อมูลอะไรก็พิมพ์บอกกันได้นะครับผมโอเคนะผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมติดตามนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ